ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย จี พี เอส ไอ แอม
กลับมาต่อในช่วงนี้นะครับเรามาอัปเดตเทรนด์หรือว่าสถานการณ์นะครับภาพรวมของภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือว่าวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมในประเทศไทยกันบ้างนะครับผมจะพูดคุยกับทางคุณอุดมทิพย์ปกไพรเกษตรรองกรรมการผู้จัดการบริษัท People Media Group ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ภาพรวมของ เอส เอ็ม อี ไทยตอนนี้เนี่ยมองอย่างไรบ้างครับ
เออจริงๆ เอส เอ็ม อี ไทยทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแข็งแรงขึ้นเยอะ
ครับ
นะฮะเมื่อเทียบกับอดีต
อืม
แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าก็มีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพราะว่า เอส เอ็ม อี วันนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมคือประเภทแบบมีเงินขึ้นมาปุ๊บแล้วเปิดธุรกิจเลยวันนี้เจ๊งแน่นอน
เจ๊งแน่นอน
เจ๊งแน่นอนเพราะธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี ที่อยู่รอดได้
อืม
ครับ
ก็จะเป็น เอส เอ็ม อี ที่มีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มันเปลี่ยนไป
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จำนวน เอส เอ็ม อี ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะเนื่องจากว่าเทรนด์ของคนที่จบการศึกษานะครับปัจจุบันนี้อยากมาเป็นผู้ประกอบการมากกว่าที่จะเป็นลูกจ้าง
อืม ครับ ครับ อ๋อคำว่าปรับตัวในที่นี้คือคือปรับตัวยังไงครับ
อืม
เอ่อคือในในอดีตเนี่ยเวลาเราอยากทำธุรกิจเราก็แค่คิดว่าเราอยากทำ
ครับ อืม
ครับ
แล้วเราก็ทำเลย
ครับ
นะครับเอ่อเสร็จแล้วก็มาเริ่มต้นว่าดูว่าลูกค้าอยากซื้ออะไรเราก็ทำของที่ลูกค้าอยากซื้อแต่วันนี้เนี่ยแค่สองอย่างไม่พอ
ครับ
ครับ
นะครับมันต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเราจะสามารถเข้าถึงลูกค้าที่มันไม่ใช่แค่อยู่หน้าหน้าร้านเราอะนะลูกค้าที่เคยซื้อของจากเราเนี่ยเราจะเข้าถึงเขาได้อย่างไรนะครับเราจะเข้าไปดูว่าเขาชอบจริงๆได้อย่างไรเพราะคือ
ครับ อืม
ครับ
insight ของของของผู้ผู้บริโภคเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญตัวเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยตัวดิจิทัลเนี่ยก็เข้ามาช่วย
ครับ ครับ
ครับ
นะครับไม่ใช่แค่เอามาช่วยในแง่ของการทำอีคอมเมิร์ซนะครับแต่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจมันไม่จำเป็นต้องทำอีคอมเมิร์ซทุกราย
อืม
แต่สามารถเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำธุรกิจได้
ครับ
ครับ
อืม แล้วก็จะเห็นการปรับตัวของเขา และที่มีการทำ ส ส่วนใหญ่เขาปรับตัวนี่ เขาปรับตัวเองหรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีแบบแนวทางของภาครัฐที่ที่ลงมาช่วยด้วย
เอ่อจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในแง่ของรัฐก็เข้ามาช่วยค่อนข้างมากอย่างที่รัฐบาลพยายามผลักดันนโยบายเรื่องของ
ครับ
Thailand สี่จุดศูนย์เรื่อง
ครับ
ครับ
ของ Digital Economy นะครับแต่จริงๆเอกชนปรับตัวมาก่อนแล้วแต่เพียงแต่ว่าที่ปรับตัวมาก่อนเนี่ยในอดีตเนี่ยมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างทำไม่มี
อืม
direction ที่ชัดเจนพอรัฐบาลบอกว่าตอนนี้ direction ของรัฐบาลไปแบบเนี้ย
ครับ
นะครับทุกคนมันชัดละ
อืมก็จะได้ไปในทางเดียวกันแล้ว
นะครับ ไปไปในทางเดียวกันนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวงบประมาณ ความช่วยเหลือในเรื่องของทางด้านความรู้
ครับ
ครับ
นะครับหรือ business matching ที่รัฐจัดให้นะครับอย่างที่ท่านรองสมคิดตอนนี้ก็ไปเมืองจีนอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ครับ
ก็ก็พยายามที่จะเอาเรื่องของให้ เอส เอ็ม อี ไทยกับ เอส เอ็ม อี จีนได้ช่วยเหลือกันนะครับ
อืม ในฐานะที่คุณอุดมทิพย์ปกอยู่เนี่ยอยู่ในวงการของ เอส เอ็ม อี อย่างแบบแน่นเลยอะ
ครับ
เรามองว่าตอนนี้ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยเขากำลังต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมอยู่
เอ่อต้องแบ่งเป็นหลายกลุ่ม
ครับ
ครับ
นะครับกลุ่มที่เติบโตแล้วแข็งแรงแล้วซึ่งก็มีอยู่ประมาณสักน่าจะประมาณสักหลักแสน
ครับ ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องการที่จะเติบโตมากกว่าที่เป็นอยู่
อืม
นะครับต้องการช่องทางตลาดใหม่ๆต้องการเครื่องมือใหม่ๆ
ครับ
ครับ
ในการเข้าถึงผู้บริโภคต้องการนวัตกรรมใหม่ๆในการทำให้ตัวเองแข่งขันกับคู่แข่งจากต่างประเทศได้คือในอดีตเราเนี่ยเน้นแค่ราคาถูก
ครับ ครับ
ครับ
ค่าแรงถูก
อืม สู้จีนไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
สู้จีนไม่ได้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันต้องเน้นเรื่องนวัตกรรมแต่ใส่แค่นวัตกรรมไม่เพียงพอเพราะว่าลูกค้ามันไม่ได้เป็นลูกค้าเดิม
อา ครับ อาใช่ๆ
ครับ
ก็ต้องไปหาลูกค้าใหม่เพราะนั้นเขาก็ต้องการตรงนี้จากรัฐบาลนะครับซึ่งสมาคมต่างๆก็เข้ามาช่วยด้วยไม่ใช่แค่รัฐบาลอย่างเดียวกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่มีปัญหา
ครับ อืม
ปัญหาเนี่ยเกิดจากหลายอย่างครับปรับตัวไม่ทัน
ครับ
นะครับปรับตัวช้าไปหรือว่ามีปัญหาเรื่องของเงินซึ่งเรื่องเงินเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการปรับตัว
ครับ
อืม
เป็นเนื่องเนื่องจากว่าเราก็รู้ว่าภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมันค่อนข้างถดถอยในช่วง
ครับ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาประกอบเศรษฐกิจไทยด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากลุ่มนี้รัฐก็ต้องเข้ามาช่วย
อืม
ในแง่ของการฟื้นฟูกิจการให้
ครับ
อย่างเมื่อวานนี้มีการเปิด
อา พ ตัวพรบฟื้นฟูใช่ไหมครับ
กิจกรรมพรบฟื้นฟูกิจการอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยในอดีตเนี่ยแทนที่ว่าจะต้องถูกฟ้องล้มละลาย
ครับ
ครับ
ก็เข้าสู่แผนฟื้นฟูไปอันนี้ก็คือสิ่งที่รัฐช่วยอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เพิ่งเริ่มต่อแตะได้สามปีห้าปีกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รัฐต้องเข้ามาช่วยเยอะเพราะว่าสัดส่วนของ
ครับ
เอส เอ็ม อี ที่จะล้มหายตายจาก
ก็คือกลุ่มนี้แหละ
กลุ่มนี้แหละกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มหลักคือกลุ่มที่เริ่มต้นทำธุรกิจแล้วสามปีแรกแล้วตายเนี่ยสัดส่วนประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ
อื้อฮือ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้อง educate เขาให้ความรู้เขา
ครับ
อืม
ให้เขารู้ว่าในการทำธุรกิจปัจจุบันเนี่ยคุณคิดแค่ว่าขายของอย่างเดียวมันไม่ได้ละคุณต้องคิดเรื่องของการบริหารจัดการคิดเรื่องของการหาลูกค้าใหม่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ สาม กลุ่มนี้นี่ถือว่ามีความต้องการที่ค่อนข้างจะแตกกา แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับ
Smart SME Expo สองพันสิบหก ที่กำลังจัดขึ้นเนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมให้กับสาม
โอ้
กลุ่มนี้มาก
นั่นน่ะสิครับ
จริงๆแล้ว
น้อยขนาดไหน
<chuckles>
ครบถ้วนหมด
ครบถ้วนหมด
จริงๆมีกลุ่มหนึ่งที่ที่ในงาน Smart เอส เอ็ม อี Expo วันที่
ครับ
สามสิบ มิถุนายนนี้นะฮะที่ที่จัดเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือกลุ่มที่คนที่ยังไม่ได้ทำธุรกิจแล้วอยากทำ
ครับ อืม คือมีใจอยากแล้วแต่
มีใจอยากละ
เออ
ว่ายังไม่มีความรู้ยังไม่กล้า
ใช่ครับจริงๆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่
ครับ
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วที่เราจัดงานเนี่ยมีคนเข้าชมงานเนี่ยประมาณ
ครับ
หนึ่งแสนราย หนึ่งแสนคนนะฮะ
โอ้โฮสเฉพาะในกลุ่ม หรือว่าทั้งทั้งหมดอ๋อ
หนึ่งแสนคนทั้งหมด
ทั้งหมด ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือผู้ประกอบการ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่เฮ้ยฉันอยากทำธุรกิจอ่ะ
โอ้เยอะนะตัวเลขเยอะนะ
โอ้โฮ กลุ่มนี้เยอะนะ
เอออยากทำธุรกิจ
สี่หมื่นนะเยอะเออ
เออเกือบ สี่หมื่น คน
เออ
ปีนี้เราคาดว่าคนน่าจะมากกว่านี้เพราะว่าเราขยายพื้นที่
ครับ อืม
จากเดิม ห้าพัน ตารางเมตรเป็นสองหมื่น
ครับ
ตารางเมตร
ในงานมีอะไรบ้างครับ
เออ
ในงานนี้โซนแรกเลยเป็นโซนเกี่ยวกับความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการ
ครับ
ครับ
ตอนนี้มีเจ็ดกระทรวง
อืม
นะครับซึ่งก็มีกรมต่างๆที่อยู่ในกระทรวงเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เอส เอ็ม อีตั้งแต่ต้นน้ำ
ครับ
ครับ
นะฮะคือเกษตรพาณิชย์อุตสาหกรรม
ครับ
ไอ ซี ที สสว
ครับ
พวกนี้
ครับ
มาออกบูธหมด
ปรึกษาได้หมด
อืม
ใครที่ติดปัญหาตรงส่วนไหน
ปรึกษาได้หมด ใช่ครับ
อืม
แล้วก็นี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่สองเนี่ยคือธนาคาร
ครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าธนาคารเองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนอกจากแค่มาบอกสินเชื่อฉันมีสินเชื่อนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องปกติที่แบงก์เวลาออกงานก็จะ
ครับ อืม
ครับ
มาบอกว่าฉันมีสินเชื่อพิเศษ
ครับ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีการให้ความรู้จากแบงก์
เออผมเห็นพักหลังแบงก์เริ่มมาให้ความรู้เพิ่ม
เออๆ ๆๆ
ครับเพราะว่า
มากขึ้นด้วย อืม
ในอนาคตเนี่ยการปล่อยสินเชื่อมันไม่เพียงพอแบงก์ต้องมองว่าตัวเองเป็นคนที่ช่วยเหลือเป็นผู้ที่ร่วมพัฒนาพวก
ครับ เป็นเหมือนโคช
ใช่ใช่ในการทำให้
<chuckles>
เอส เอ็ม อี เติบโตขึ้น
ครับ
นะครับกลุ่มที่สามคือบริษัทขนาดใหญ่
ครับ
ที่มีลูกค้าเป็น เอส เอ็ม อี นะอยู่ใน supply chain ของบริษัทขนาดใหญ่
อ๋อ
นะครับกลุ่มที่สี่เนี่ยคือพวก เอส เอ็ม อี ด้วยกัน
ครับ
ครับ
ที่จะขายของกันหรือขายธุรกิจ
อืม
แล้วก็นอกจากเหนือจากนี้ที่สำคัญมากปีนี้เพราะธีมของเราเนี่ยเน้นเรื่องของดิจิทัลปีนี้
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโซนที่เกี่ยวเรื่องดิจิทัลเนี่ยกระจัดกระจายในทุกกลุ่ม
ครับ
นะครับมีตั้งแต่หน่วยงานภาครัฐนะครับมีมาแจกเว็บไซต์ฟรีสำหรับ
ครับ
เอส เอ็ม อี ที่ยังไม่มีเว็บไซต์
ครับ
นะครับแจกเครื่องมือออนไลน์ต่างๆให้กับ
อืม
เอส เอ็ม อี
ครับ
นะครับในส่วนของอย่างสสวเองมีแจกคูปอง
ครับ
อืม
เพื่อที่จะให้ เอส เอ็ม อี ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารหรือว่าพวกความสวยความงามนะฮะได้คูปองนี้เนี่ยไปทดสอบ
ครับ
กับทางอย.
อ๋อ
ว่าสินค้าตัวเองเนี่ยมีคุณภาพหรือเปล่าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เอส เอ็ม อี ต้องจ่ายเอง
ใช่
อือ ๆ
อันนี้มีคูปองให้
ๆๆๆอืม
นะฮะประมาณ ห้าพัน บาท
ครับ
ได้แค่ สองพัน ราย
สองพันรายโอ๊ยแต่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือการสนับสนุนมากเลยล่ะครับ
อ่า ใช่ใช่ รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานเนี่ยก็จะเห็นทุกอย่างมีงานสัมมนาประมาณห้าสิบหัวข้อ
ครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ครับ
เพราะงานสี่วัน
ครับ
เออ
นะครับซึ่งห้าสิบหัวข้อนี้เนี่ยทางผู้ชมทางบ้านสามารถเข้าไปดูได้ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู
อืม
ดอท สมาร์ท เอส เอ็ม อี เอ็กซ์โป ดอท คอม
อ
นะครับก็ไป
ืม
ครับ
ลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับแล้วก็เข้าไปฟัง
ครับ
อืม
นะครับ
ครับคนที่จะไปงานต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
เอ่อเตรียมเวลา
เตรียม <laughs>
เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เดินไปถึงแล้วก็เดินดูรอบงานหนึ่งรอบหนึ่งชั่วโมงจบไม่ใช่
วางแผนให้ดี ครับ
อ๋อมันไม่ใช่อย่างงั้น
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ผมห้ามเอาถุงช็อปปิงไปช็อปไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นเลย
ไม่ใช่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 ไม่ต้องเตรียมถุงไปเพราะไม่เพราะประเด็นคือ
ครับ
เราไปเพราะว่าเราอยากเป็นผู้ประกอบการ
อ๋
อืม
หรือเราไปเราอยากได้
อ
solution
ครับ
ที่จะทำให้ธุรกิจเราดีขึ้น
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเตรียมเวลาสองเตรียมคำถาม
อืม ครับ
อืม
นะฮะเพราะว่าเวลาเข้าไปบูธต่างๆ ไม่ว่าของรัฐและเอกชนเนี่ยสิ่งที่เข้าไปคือต้องเข้าไปถาม
อืม
ถามเขาเอ้ยผมมีปัญหาแบบนี้ผมอยากได้แบบนี้คุณช่วยผมได้ไหมคุณทำให้ผมได้ไหมคุณมี
อื ม
solution อะไรบ้าง
ครับ
เรามีที่ปรึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับหลักสูตรที่ปรึกษาทางธุรกิจ
ครับ
ครับ
นะครับจำนวน หนึ่งร้อย ท่าน
ครับ
อืม
นะมาตั้งบูธเลย เพราะฉะนั้น เอส เอ็ม อี เดินเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะมาขอขอคำปรึกษาจากที่ปรึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรได้
โอ้โฮ ผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นมากันเพียบ
เออ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นหนึ่งวันอาจจะไม่พอ
อือฮึ ครับ หนึ่งวัน
อืม
หนึ่งวันอาจจะไม่พอเพราะว่าเพราะมันก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับ
ครับสี่ ใช่สี่ร้อยกว่าบูธอาจจะยากภายใน หนึ่งวันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
ครับ
สามสิบ มิถุนายนจนถึง สาม กรกฎาคมนะครับที่ Challenger สาม Impact เมืองทองธานีไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
เตรียมความรู้และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเตรียมตัวเองด้วยนะครับคุณผู้ชมครับว่าเรากำลังจะเข้าไปในฐานะอะไรเราต้องการอะไรเราพร้อมขนาดไหนสิ่งไหนที่เราไม่พร้อมงานนี้แหละครับที่เราจะไปตามล่าหาสิ่งที่เราไม่พร้อมเพื่อให้เรากลับไปคราวนี้กลับไปด้วยความพร้อมครับ
ครับ เหมือนไปติดอาวุธเพิ่มนะครับสำหรับ
ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ผู้ประกอบการนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางด้านรองกรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับ
People Media Group จำกัดนะครับคุณอุดมพิปกไพรเกษตรมากครับขอบพระคุณ
ครับ ครับขอบคุณ
สวัสดี
มาก
มากครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการห้องข่าวธุรกิจนะครับเราทั้งสามคนรวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ